วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางออกมาเช่าพระนอกสถานที่นะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับ ปกติก็จะเป็นการเช่าพระกับลูกค้าด้วยกันนะครับ วันนี้มาเป็นการเช่าพระกับเซียนพระด้วยกันนะครับ เรียกว่าเซียนตัดเซียนเลยนะครับ ก็จะเป็นพระชุดนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำรุ่นนิยมเนี่ยหลายองค์เลยนะครับ แล้วก็มีเนื้อนวะหน้ากากทองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการเช่าพระวันนี้กันนะครับ ว่าผมจะได้พระเครื่องกี่รายการนะครับ แล้วก็มูลค่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศกันครับ
อันนี้เจ้าของเดิมเขาทุนช่วงไหนเนี่ยพี่เก่ง
โอ้
แพงไหมเนี่ย
แพงดีการ
รอ
ชนะจนตั้งเท่าไหร่วะขายเข้าไปเกือบสามหมื่นอ่ะ
องค์หนึ่งเหรอพี่
ใช่
อืมก็คือช่วงก่อนเลยใช่ไหมพี่ช่วงแพง
ช่วงก่อนเลยช่วงช่วงก็ไม่ใช่ว่าช่วงที่ว่าแพงสุดก็ไม่ใช่
กลาง
อืมช่วงกลาง
ๆอ๋อแต่เป็นลูกค้าที่ของพี่
ๆใช่ใช่ใช่เขาว่าไปยังมีอีกเดี๋ยวเขาจะทยอยทยอยมา
อืม แสดงว่าซื้อไว้ตอนนู้นเลยเหรอพี่
อืมเขาซื้อมาเรื่อยๆอาจารย์
อืม
เขาซื้อผมมาน่าจะสามปีสาม
โห
ประมาณสามปีอ่ะก็ซื้อเรื่อยกันมา
ผมก็ไล่เรียงดูพระต่ออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ได้จบราคากับพี่เขานะครับ ที่เกือบ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับ หรือว่าเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับ อยากจะแบ่งปันให้ผมเช่านะครับ จะเป็นเนื้อทั่วไปจะเป็นเนื้อทองคำก็ได้นะครับ ก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม